Ja, สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Orthwanwaan สิพามาเบิ่ง เขาฮ้องว่าหยังคะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ สิมาผัดหน่อไม้ฝรั่งกระเทียมสู่กินค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ Heute wir werden Spargel anbraten mit Knoblauch. Ich hat so viel Knoblauch, fünf Zehe, Salz wie immer und Zucker wie immer, ist nicht viel, fast eine halbe Kaffeelöffel und Öl zum Anbraten, zu, wie heißt das nochmal? Sojasauce. Ja, meine Freunde, wir gehen, was ich heute kochen. Natürlich mit Spiegelei. Spiegelei muss immer dabei sein. Heute wir haben keine Rührei, sondern wir haben Spiegelei. Mal gucken weiter, ne? Also Spargel, ich mag heute mit Schinkenwürfeln. Okay, bis gleich. So, meine Freunde, Schinkenwürfel ist ja auch schon fertig. Von Aldi gekauft. ซื้อที่สำเร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะ คือซื้อที่สำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้อง อาหาร Orthwanwaan ง่ายๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ ค่ะ บ้านๆ บ้านๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไปค่ะ Bald, bald, bald. Jawohl, พี่น้องค่ะ ผัดหน่อไม้ฝรั่ง ง่ายๆ ง่ายๆ ค่ะ อาหารของ Orthwanwaan ค่ะ พี่น้องค่ะ ที่มีง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง ค่ะ ง่ายมากค่ะพี่น้องค่ะ สองคนผัวเมียพากันกินอะไรง่ายๆ ค่ะพี่น้อง บ่ค่อยกินเนื้อสัตว์ปานใดค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เธอมีอันเขาฮ้องว่าหยังคะ หมูรมควันค่ะพี่น้องค่ะ หมูรมควันที่เพิ่นหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วน่ะนะนะคะ หมูรมควันหั่นแล้วเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาลองผัดใส่หน่อไม้ฝรั่งเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ Ganz normal ค่ะพี่น้องค่ะ Ganz normal. Hoppla, Entschuldigung bitte. ค่ะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดข้างนอกค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดดังจักหน่อยข้างบ้านด่าเอาค่ะพี่น้องค่ะ Hoppla พ่อแม่ ค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดเสียงดังจักหน่อยเพิ่นฮ้ายเอาค่ะ ข้างบ้านนะคะ บ่อยากมีปัญหากับข้างบ้านค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan อยู่แบบเงียบๆ เรียบๆ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ไปผัดกันเลย ไปผัดกันเลยค่ะ จ้าพี่น้องค่ะ จะทอดไข่ดาวค่ะพี่น้องค่ะ จะทอดไข่ดาวนะคะ ทอดยัง ยังค่ะ จะทอดไข่ดาวค่ะพี่น้องค่ะ จะทอดไข่ดาวนะคะ เพราะว่าต้องกินไข่ดาวค่ะ ไปต่อกันพี่น้อง ยู อ๋อ ค่ะพี่น้องค่ะ ไฟแฮงๆ เลยค่ะ ได้ใจขนาดมื้อนี้ เอากระทะคนละใบมาค่ะพี่น้อง ยางบักตูมบ่ยางบักตูมก็สรรหาเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักยางบักตูมก็เอาออกนี่นะ ผู้ใดมักสุกกะต่อน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ เด็ดกรอบๆ จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นไข่ดาวจากอันลาวาไข่ดาวบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ไข่ดาวก็หวานๆ ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สุกยัง จ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไข่ดาว Orthwanwaan ก็เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บกว่าซุเทื่ออยู่ค่ะ เป็นตาแซ่บกว่าคราวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ฮ้อนๆ คั่ว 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 คั่วค่ะพี่น้องค่ะ คั่ว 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 สักนิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ คั่วเอาความเค็มออกก่อนค่ะ จ้าพี่น้องค่ะ So, meine Freunde, jetzt kommt die Knoblauch rein. Eigentlich Knoblauch schon vorher rein. Hab vorher vor lauter Panik. Jawohl. Knoblauch kommt später. Es war ein bisschen ungeschickt, aber es ging. Alles es geht. ทุกอย่างเธอรู้ดูดีค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง อร่อยได้เหมือนกันค่ะ หอมพี่น้องค่ะ หอมได้เหมือนกันค่ะ แป๊บนึง ปิดไว้ก่อนค่ะ ให้มันกรอบๆ So, liebe Freunde, ziemlich leicht Goldfarbe aussehen. Und jetzt kommt unser Superstar. Yeah, right?
Rein, rein, rein. Yeah. Jo. Oh ja. Durch der Schinkenwürfel ist schon salzig, schon auch nicht so viel, ne? Nur bisschen. So. Kurz abdecken. Jawohl. Bisschen Wasser, das nicht zu salzig ist, ne? ค่ะพี่น้องค่ะ ย่านมันเค็มค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยไปเอาน้ำมาเติมน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปิดฝาไว้อีกค่ะพี่น้องค่ะ ปิดฝาไว้ So mach wieder Decke zu. Und 3 Minuten ist fertig. So, liebe Freunde, meine Spargel anbraten, Knoblauch und Schinkenwürfel ist soweit so gut fertig. ค่ะพี่น้องคะ แล้วแล้วค่ะ อาหารง่ายๆ ของ Orthwanwaan กับฝรั่งไทยพวนค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไฟกันไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ เย่ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อาหารมีส่ำนี้ค่ะ ไข่ดาวคนละสองหน่วยค่ะ ผัดมันฝรั่งค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ